สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาเปิดเผยเหตุผลเดียวที่ทำไมตอนนี้ เราได้เห็นธาตุแท้ของมนุษย์แล้ว เหตุผลเดียวที่เขาขับไล่ประยุทธ์ แปดปีเก้าปีตอนนั้น มันมีแค่เหตุผลเหตุผลเดียวคืออยากได้อำนาจมาบริหารเองครับ และตอนนี้ มีข่าวคุณทักษิณเข้ามา คุณทักษิณเข้ามาประเทศไทยปุ๊บ มีการกันเรื่องอำนาจนะครับว่าไม่อยากให้ทักษิณมายุ่งกับอำนาจ เพราะห่วงครับว่า กลัวว่า กลุ่มอำนาจที่ตัวเองจะสร้างขึ้นใหม่นั้นจะไม่มีโอกาสและไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งรัฐบาลเองได้ ครับ เราเห็นความขัดแย้งของประเทศไทยมาช่วงระยะหนึ่งเนาะ ช่วงระยะที่ ที่เรามองเห็นแรกๆเรามองว่าเฮ้ยทำไมประยุทธ์เป็นคนแย่ขนาดนั้นทำไมประยุทธ์ยึดอำนาจมาแล้วก็ ทำ บริหารบ้านเมืองจนพังทลายอะไรที่เราที่เราว่ากันมาก่อนหน้านี้เราออกไปขับไล่ประยุทธ์ด้วยกัน จุดประสงค์หลักๆของคนที่ไปขับไล่ประยุทธ์ตอนนั้น มีเรื่องหลักๆเรื่องเดียวคือให้รีบยุบสภาและคืนอำนาจให้ประชาชน ไม่ได้บอกว่าให้ยุบสภาหรือให้คืนอำนาจให้คนที่ประยุทธ์ยึดอำนาจมานะ คืนอำนาจให้ประชาชนอยากเลือกตั้งใหม่ อยากมีบุคคลที่ตัวเองอยู่ในใจน่ะเอาไปแทรกไว้ นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับขอนะครับขอให้ท่านกดติดตามหน่อยกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube อาจารย์โชว์คนเสื้อแดงกดช่วยกันถ้าใครเป็นเสื้อแดงด้วยกันนะครับกด Subscribe และคุณจะได้ติดตามนะครับฝั่งคนคนเสื้อแดงด้วยกันกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้เตือนเวลาที่เราจะ สามารถที่จะเข้ามาฟังดูเวลาที่จะผมลงคลิปใหม่ๆหรือโพสต์ใหม่ๆเราจะสร้าง ความ กันไว้นะครับกลัวว่า Facebook วันไหนวันหนึ่งถ้าเผื่อ Facebook มันไม่มีอยู่ต่อไปหรือว่ามันมีปัญหาอื่นเราก็จะได้มาเจอกันที่ช่อง YouTube นี่ไง YouTube เอ่ย TikTok เอ่ย ในเพจเอ่ยเราจะได้กระจายความรู้นะครับ สู่ทุกคนนะและเห็นไหมทุกคนทุกคนสังเกตไหมครับว่าเขากันคุณทักษิณด้วยนะ เขาพยายามกันคุณทักษิณด้วยเพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณทักษิณมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่อง อนาคตของประเทศไทยอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ความโลภครับ ความโลภเป็นเหตุ มีบางกลุ่มอยากได้ให้ตัวเองบริหารบ้านเมืองอยากมาเป็นนายก อยากเป็นรัฐบาลแต่ ตัวเอง พูดง่ายๆว่า ทำตัวเองให้พัง จนคนรู้ทัน พรรคนั้นก็คือพรรคก้าวไกล หรือกลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่นั่นแหละ แทรกในคนรุ่นไหนก็ไม่รู้แล้วมีกลุ่มคณาจารย์นักวิชาการเอ่ยคล้ายๆในช่วงที่เขาขับไล่คุณทักษิณครับ เขาขับไล่คุณทักษิณออกไปต่างประเทศทั้งๆที่คุณทักษิณสร้างประโยชน์ให้แผ่นดินไทยเนี่ย มีเหตุผลเดียวคือเขากลัวคุณทักษิณอยู่ยาว เพราะว่าคุณทักษิณน่ะสี่ปีซ่อม สี่ปีซ่อมเรียบร้อยแล้วทำดี ถัดมาปีสี่ปีสร้างกำลังจะทำทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านเมืองเนี่ยให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นแต่พวกนี้ขวางความเจริญตั้งแต่ยุคของคุณทักษิณแล้วครับ พอยึดอำนาจคุณทักษิณเสร็จปุ๊บ ท่านสมัครเข้ามา มันก็ไม่ยอมอีกครับมันก็จัดการนะครับ มันก็จัดการคุณสมัคร จัดการคุณสมัครด้วยการที่ว่าแค่ ผัดกับข้าวออกทีวีโดนปลด มาจัดการคุณสมชายอีกไม่ให้เข้าสภา นะครับจนมาตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเนี่ยเพราะอยากมีอำนาจไง เพราะคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่เคยมีอำนาจไม่เคยได้สัมผัสคำว่าตัวเองจะได้มีอำนาจได้ง่ายๆประเทศเสียหายช่างมัน นโยบายพวกนี้คิดเรื่องเดียวคือกูต้องได้อำนาจมาปกครองเองคนอื่นห้ามมีอำนาจปกครองนะ ฉันต้องได้อำนาจนี้มาปกครองที่ฉันเอง คนอื่นห้ามนะ เห็นไหมครับแล้วก็จึงจึงเกิดเหตุการณ์ปีห้าสามขึ้น เก้าสิบเก้าศพที่เรา ยังจำไม่ลืมนะครับ ก็เพราะเรื่องการอยากอยากได้อำนาจ เราไปต่อสู้เราก็แค่ขอว่าเฮ้ยมึงยึดของของเรามานะเราก็ขออำนาจเราคืนสิ กลับไปให้ กลับขับไล่แล้วก็มีการบาดเจ็บเสียชีวิตโดนจับเข้าคุกเยอะแยะมากมายเพราะอำนาจนั้น ต่างคนก็ต่างอยากได้มาเพื่อที่ปกครองเอง หลังจากนั้นปุ๊บคุณยิ่งลักษณ์มาแก้ไขไม่แก้แค้น น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ พอน้ำท่วมใหญ่ปุ๊บ คุณยิ่งลักษณ์ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็ว คุณยิ่งลักษณ์ทำให้คนอื่นอึ้งเลยครับว่าเฮ้ยประเทศที่ประสบอุทกภัยที่หนักถือว่าหนักหนาสาหัส ในกทมก็ถือว่าหนักแต่คุณยิ่งลักษณ์ บริหารแค่เป็นนักบริหารที่วางระบบให้เป็น คุณยิ่งลักษณ์ทำได้ดี พอคุณยิ่งลักษณ์ทำได้ดีปุ๊บหาเรื่องครับ หาเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะจัดการคุณยิ่งลักษณ์ให้ได้เพราะว่าเจตนาเดียวคือ โหยหาอำนาจ ฉันอยากได้อำนาจมา นี่มันถึงเป็นรูปแบบของไอ้วัฏจักรที่ซ้ำไปซ้ำมา ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับขอขออนุญาตนะครับกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับ กดแชร์ กดแชร์ออกไปใน Facebook กดแชร์ออกไปในหน้าหน้าเพจของท่านก็ได้ช่วยเหลือกันครับถ้าใครคิดว่าตัวเองอยากจะ ช่วยเหลือฝั่งเสื้อแดง ช่วยอาจารย์โชว์ด้วยครับกดแชร์ออกไปช่วยกันขยายความคิดเห็นมาอ่าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับถ้าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นประโยชน์กับท่านคอมเมนต์มาตอบคอมเมนต์มาแล้วก็มาไล่ดูว่า แต่ละบุคคลแต่ละคนมีความคิดยังไง พอคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เข้ามาแล้วก็บริหารดีสุดท้ายคุณยิ่งลักษณ์ทำนโยบายต่างๆนานาประชาชนได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องจำนำข้าวเรื่องอะไรก็ตามที่ที่ทำมาก็อ้างว่าคุณยิ่งลักษณ์นะครับมีการทุจริตเรื่องจำนำข้าวทั้งๆที่คุณยิ่งลักษณ์ก็ทำตามนโยบาย ก็เป็นการ ช่วยเหลือชาวนาที่จะยกระดับชาวนา เงินก็ผ่านธกสนะครับโอนเข้าสู่บัญชีไม่ได้มีไม่ได้มีอื่นๆใดแต่พวกนี้ก็หาวิธีการเอาผิดคุณยิ่งลักษณ์จนได้แล้วก็ไปไอชุมนุมกันไปต่อต้านเรื่องการนิรโทษกรรมสุดซอย เพราะว่ากลัวครับเพราะว่ากลัวว่าถ้านิรโทษกรรมสุดซอยคุณทักษิณก็จะรอดจากทุกคดีเนื่องจากว่า คดีที่ยัดให้คุณทักษิณนั้นเป็นคดีเกี่ยวกับการยึดอำนาจมาทั้งนั้น พวกนี้ก็รู้ครับไม่ใช่ว่าไม่รู้กฎหมายพอรู้ปุ๊บ ไปปลุกปั่นกันขึ้นมาว่าโอ้ยเดี๋ยวเขาจะ ทำให้คุณทักษิณน่ะได้กลับมาบ้านอย่างเท่ๆโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆก็คุณทักษิณเขาถูกยึดอำนาจจะให้เขารับผิดชอบอะไร แล้วก็บอกว่าเก้าสิบเก้าศพ เมื่อนิรโทษกรรมเสร็จแล้วคนฆ่าก็ลอยนวลสิไม่จริง ไม่จริงนะครับ จะบอกให้ว่ามันไม่จริงฟังดีๆฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งถ้ามีการนิรโทษกรรมสุดซอยให้กับ คดีทางการเมืองทั้งหมดไอ้พวกที่สั่งฆ่า พวกนี้จะถูก นะครับศาลศาลโลกมีสิทธิ์เข้ามาหยิบคดีนี้เมื่อมีคนไปฟ้องสู่ศาลโลก มันสิ้นสุดในคดีในไทยแล้วไงครับทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นสุดแล้วมีการ มีการนิรโทษกรรมแล้วมีการเยียวยา มีการเยียวยาครอบครัวทุกทุกคนที่ที่เขาโดนกระทำในเรื่องเก้าสิบเก้าศพเรียบร้อยแล้วพวกนี้มันกลัว มันถึงได้ลากยาวมาจนถึงตัวนี้ไง อ่าและทีนี้พอยึดอำนาจยึดอำนาจคุณยิ่งลักษณ์เรียบร้อยแล้ว ก็ประยุทธ์ก็เข้ามาพอประยุทธ์เข้ามาแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆครับ พออยู่มาช่วงนึง อ้าวทำไมวะยึดอำนาจแล้วทำไมไม่แบ่งกูวะ ประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วเอามาทำเองวะทำไมไม่แบ่งปันให้กับพวก มันถึงเกิดปรากฏการณ์สลิ่มเฟสสองขึ้นมาสลิ่มเฟสสองที่อ้างว่าตัวเองกลับใจแล้วมาไล่ประยุทธ์ แทนที่ไล่ประยุทธ์เพื่ออะไรครับไม่ได้ไล่ประยุทธ์เพื่อที่จะคืนอำนาจให้คุณยิ่งลักษณ์นะ แต่เป็นการไล่ประยุทธ์ ที่จะ ให้มีการเลือกตั้ง พอทำรัฐธรรมนูญอะไรเสร็จ รัฐธรรมนูญหกสิบเสร็จก็มีการเลือกตั้งรอบแรกปีหกสิบสอง พรรคที่ได้ขึ้นมาอันดับหนึ่งก็เป็นพรรคเพื่อไทยอีกเหมือนเดิม พอพรรคเพื่อไทยเข้ามาปุ๊บอ้าว ทีนี้ไม่ยอมอีกครับ ก็ให้มีการโหวตในสภาแล้วก็จับกลุ่มกันหลายๆพรรคแล้วก็เอาเปรียบพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็เข้าใจว่ากลุ่มนี้เขาอยากได้อำนาจ แต่มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งแทรกขึ้นมาที่ว่าอกหักอกหักจากการที่อยากได้อำนาจมาบริหารเพราะว่าประยุทธ์ประวิตรนี่อยู่มานานเกินไป ก็ใช้วิธีการโจมตีด่าประยุทธ์ ที่ด่าประยุทธ์ไม่ได้เกลียดประยุทธ์อย่างที่ที่หลายๆคนคิดนะครับ ด่าประยุทธ์อยากให้ประยุทธ์พ้นออกจากตำแหน่งนายกแค่นั้นเอง ที่ออกมาด่าๆกันออกมาโจมตีประยุทธ์ออกมาโจมตีประยุทธ์อย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ได้รังเกียจประยุทธ์อะไรอย่างนั้นนะครับมันเป็นกลยุทธ์ยุทธศาสตร์วิธีการโหยหาอำนาจของกลุ่มกลุ่มนี้ และแทนที่ว่า เมื่อประยุทธ์ยึดอำนาจมาแล้ว จะต้องคืน คืนไม่ต้องคืนให้ประชาชนนะคืนให้คุณยิ่งลักษณ์สิ คืนให้คนที่ตัวเองไปยึดอำนาจมาสิ แต่ไม่ถึงสุดท้ายแล้วก็ไม่ทำเหมือนเดิม คล้ายๆคุณทักษิณถูกยึดอำนาจแล้วก็แล้วไป มาคุณยิ่งลักษณ์ถูกยึดอำนาจแล้วก็แล้วไป อ้างว่ายึดอำนาจก็จบๆไป เขียนกติกาใหม่ขึ้นมา ยกโทษให้คนยึดอำนาจ แล้วก็ ดำเนินคดีกับคนที่ถูกยึดอำนาจ แฟร์เลยครับอย่างนั้น มันมีเหตุผลใดใดที่จะต้องต้องไปดำเนินคดีคนที่ถูกยึดอำนาจครับ ทำแบบนี้แล้ว ไม่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ แนวคิดที่จะเอาเปรียบสังคม แนวคิดที่จะบอกว่าคนไทยเนี่ย ถูกหลอกซ้ำถูกหลอกซาก ด่าประยุทธ์ด่าประยุทธ์ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พอประยุทธ์วางมือปุ๊บ เห็นไหมทุกวันนี้ไม่ด่า เอาแล้วสิ่งที่เคยด่ามาบอกว่าประยุทธ์ทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องเอามาทำโทษอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้มีนะครับ เพราะว่าประยุทธ์วางมือเกี่ยวกับการเป็นนายกแล้ว และทีนี้มันเกิดความระแวง เมื่อกูอยากได้ เมื่อฉันอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรี ฉันเลือกตั้งมาแล้วได้พรรคก้าวไกลคะแนนเสียงอันดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยอันดับสอง ภูมิใจไทยอันดับสาม แล้วก็เหมือนผลักลุงๆออกไปได้แล้ว แต่พวกนี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ พอมีข่าวคุณทักษิณจะกลับมา พยายามสกัดกั้น กลัวครับ กลัวกระแสที่คนรักทักษิณจะพลิกกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าเสื้อแดงบางส่วนก็เทเทคะแนนไปช่วยกับก้าวไกล คิดว่าเป็นพวกเดียวกัน และทีนี้พรรคก้าวไกลเอง เกิดความโลภ เกิดความโลภนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับ คอมเมนต์ด้วยครับ สุดปังไหมผมนะ สุดปังมาให้ผมหน่อย ผมจะบอกว่าพรรคก้าวไกลนะเกิดความโลภในใจ เมื่อตัวเองได้คะแนนมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เฮ้ย ฉันได้อันดับหนึ่งว่ะ ในเมื่อได้อันดับหนึ่งแล้ว ทุกอย่างต้องเป็นของฉันเว้ย นายกก็ต้องเป็นของฉัน ประธานสภาก็ต้องเป็นของฉัน รัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญต้องเป็นของฉัน คิดแบบนี้ พอคิดแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ เกิดขึ้นความโลภครอบงำครับ จนเกิดความหวาดระแวง หวาดระแวงว่าพรรคอื่นๆเขาจะปันใจจากตัวเอง ก็เลยมาหาแบบ ใช้วิธีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ไง เอาพรรคนั้นพรรคนี้มา โอ้ยเราพรรคเดียวกันนะครับ อ่ามาร่วมกัน ลงสัตยาบัน ลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับว่า สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ยจะจับมือกันไปนะ ตัวเองก็จะไปตั้งรัฐบาล เมื่อตัวเองไปตั้งรัฐบาลปุ๊บ มีความกระหยิ่มยิ้มย่อง มีความ มีความแบบว่า หยิ่งผยองลำพองใจ กูอันดับหนึ่งเว้ย กูควบคุมได้ทุกคนได้ทุกกลุ่ม ฉะนั้นแล้วคำสั่งของกูคือเด็ดขาด คิดแบบนี้ครับ จะไปกดหัวทุกคน คนอื่นๆอย่าหือนะครับ นี่คือพรรคอันดับหนึ่งนะครับ ใครห้ามห้ามเถียงห้ามค้านผมนะครับผมสิบสี่ล้านเสียงจากประชาชนนะครับผมพรรคอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเลยนะอ่าพรรคอื่นๆนะครับอย่าหน้าด้านมามาแย่งเก้าอี้นายกผมนะอย่าหน้าด้านมาแย่งเก้าอี้ประธานสภานะอย่าหน้าด้านนะ ไปพูดอย่างนี้ไปมีความคิดแบบนี้ สอบตกตั้งแต่แรกครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนวางเกม สุดท้ายแล้วอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ไปประกาศเปล่าๆว่าไปขึ้นป้ายโอ้โห ยินดีต้อนรับนายกคนที่ว่าที่นายกคนที่สามสิบพิธาลิ้มเจริญรัตน์โอ้โห นะครับ เป็นผมผมจะอายแทบมุดแผ่นดินหนีครับแต่ แต่อย่างว่าแล้วครับ คนที่หน้าด้านต้องหน้าด้านกว่าให้ได้มากกว่านั้น นะครับพิมพ์สุดปังไหมหน่อยครับอ่าทุกทุกท่านนะครับถ้าเผื่อท่านมามีปฏิสัมพันธ์อยู่ในใน YouTube เนี่ยทำเหมือนกับในเพจท่านได้พิมพ์ข้อไอ้คอมเมนต์มาอยู่ใน YouTube มันจะทำให้เปิดการมองเห็นเรื่อยๆ YouTube เสื้อแดงเราจะค่อยๆขยายขยายขึ้นมา คนนักต่อสู้เสื้อแดงเราก็จะได้มีเรื่องราวที่จะมาพูดเล่าสู่กันฟังมากขึ้นมากขึ้น เห็นไหมครับในเมื่อเมื่อความโลภมันครอบงำ และก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังตา เหมือนกับว่า มันเห็นแล้วอยู่ต่อหน้านี่เห็นแล้วเนี่ยความสำเร็จเห็นแล้วเนี่ยร้อยห้าสิบเอ็ดควบคุมทุกอย่างได้แล้วควบคุมเรื่องกระทรวงอะไรต่างๆได้แล้วควบคุมได้ทุกอย่างแม้กระทั่งการยกมือก็มั่นใจแล้วว่าเออสามร้อยสิบสองเนี่ยสวก็ต้องยกมือให้ให้อยู่แล้วแล้วพรรคอื่นๆเนี่ยก็ต้องยกมือให้อยู่แล้วยอมแพ้อยู่แล้วไปคิดประเด็นนี้เมื่อคิดประเด็นนี้ปุ๊บจะบอกให้ว่าคุณคิดผิดครับ คิดผิดอย่างหนักอย่างมากเลยแล้วก็ไร้ซึ่งความรับผิดชอบ พอมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าตัวเองจะได้เป็นนายกปุ๊บไปประกาศทั่วทั่วประเทศว่าว่าที่นายกคนที่สามสิบพิธาลิ้มเจริญรัตน์อายไหมทีนี้ พอไปยกมือในสภาเราก็ไอเราเคยเคยเชียร์แล้วก็บอกว่า เออ พิธาน่าจะได้แล้วแหละอุตส่าห์รวมเสียงเราช่วยกันผลักดันให้พิธาได้ขึ้นมานะ สุดท้ายแล้ว แพ้คาสภา เมื่อแพ้คาสภาปุ๊บทำยังไง แทนที่จะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่แทนที่จะมีสปิริต บอกว่าแพ้ก็ช่างสิแพ้ก็โหวตเรื่อยๆเอ้าโหวตเรื่อยๆคืออะไรก็บอกว่าไปดูกฎหมายสิมันโหวตได้ตลอดโหวตมันโหวตได้ แต่มันต้องมีนัยยะที่เปลี่ยนไปครับ ผมจะขอบอกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่โหวตได้เรื่อยๆนะ ไม่ได้ว่ากันนะแต่ ถึงจะเป็นญัตติซ้ำก็ต้องไปมองที่ประธานสภาต้องต้องมองว่าถ้าจะเสนอพิธาอีกนั้น ก็ก็เสนอได้นะถ้าถ้าญัตติมันมองดูแล้วว่าพิธาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นนายกทุกคนในสภาเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าเออจะยกให้พิธาแล้วแหละ ก็ไม่มีใครขัดอำนาจนิติบัญญัตินะครับ กฎมันมีมันมีส่วนกฎข้อบังคับส่วนข้อบังคับเข้าใจ แต่ถ้าเผื่ออำนาจนิติบัญญัติเขาได้จับมือกันที่มันมากกว่ากึ่งหนึ่งพลังอำนาจมันมหาศาลนะครับ นี่ก็คือการเมืองไทยนี่คือการเมืองรูปแบบประชาธิปไตยที่อำนาจอยู่ในสภาหรืออำนาจนิติบัญญัตินั้นยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องนายกรัฐมนตรี เรื่องการแก้กฎหมายใดๆ เรื่องการตั้ง คณะอะไรต่างๆอยู่ในสภาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์หมดครับ เห็นไหมครับตอนนี้นักข่าวมาลุมล้อม คุณเศรษฐาแต่ก่อนเป็นลุมคุณพิธา ตอนนี้ เหมือนกับ กลายเป็นบุคคลที่ เอ่อเป็นบุคคลที่ไม่ไม่น่า คือว่าไม่น่าศรัทธาพูดผมพูดจริง ด้วยความคิดหลักการอะไรต่างๆนะไม่น่าเคารพเลย บอกว่าตัวเองนอกจากตัวเองจะไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วยังมาประกาศอีกว่า ตัวเองจะเป็นว่าที่นายกคนที่สามสิบเอ็ดอีกต่างหากนะ ยังไม่ยังไม่รู้เงาหัวตัวเองว่า ตัวเองจะโดนสอยในในการยุบพรรควันไหนยังไม่รู้แต่ไปประกาศไว้ล่วงหน้าอีกว่ามาสร้างความขัดแย้งมาปั่นกระแสคะแนนนิยมตัวเองว่า ฉันจะเป็นว่าที่นายกคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยอีกต่างหาก โอ้โหนี่ครับ และทีนี้คุณเริ่มรู้หรือยังครับว่า ทำไมเขาถึงด่าประยุทธ์ทำไมเขาด่าทักษิณตอนนี้เพราะ ความโลภเนี่ยอยากมีอำนาจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาบังตาหมด จะด่าทุกคนที่จะมาขวางการเส้นทางในการมีอำนาจของกลุ่มตน สุดท้ายแล้วแพ้ภัยตัวเองสุดท้ายแล้วแห้วทุกตำแหน่งจากที่ว่าจะได้รัฐมนตรีหลายๆตำแหน่งหลายๆกระทรวงกลายเป็นศูนย์ครับ นี่แหละศูนย์ของแท้แล้วก็พรรคไม่รู้ว่าจะได้เดินทางไปถึงอีกกี่เดือนในวันข้างหน้า พรรคก้าวไกลไม่รู้ว่าจะ มีสเต็ปใดไปอีก ในสี่เดือนข้างหน้าห้าเดือนข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆเนี่ย ตุลาน่าจะชัดเจนแล้วนะครับอีกสองเดือน มองเห็นชัดว่าเส้นทางการเมืองของพรรคก้าวไกลจะไปในทิศทางใดแต่นะครับ มากไปกว่านั้นช่วงปีใหม่ อาจจะทุกสิ่งอย่างอาจจะจบเกม end game ดีดนิ้ว นะครับหายไป แล้วจะโดนอะไรตามมานั้น ไม่รู้ครับ ฉะนั้นแล้วสรุปเลย นะครับสรุปเลยท่านใดที่เข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สรุปเลยทำไมเขาถึงด่าประยุทธ์ เพราะ ที่ด่าประยุทธ์อยากมีอำนาจแทนประยุทธ์ประยุทธ์ยึดอำนาจมาแล้วไม่ปล่อยไม่ปล่อยอำนาจออกไปให้พวกนั้นทำก็เลยโกรธ แล้วก็มาด่า กักมาด่ากันคุณทักษิณไว้เพราะคุณทักษิณกลับมากลัวว่าคุณทักษิณเนี่ยบารมีจะมาสั่งบารมีจะมาสั่งสมอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเพราะความนิยมของพรรคเพื่อไทยมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาก็กลัวเรื่องนี้ครับกลัวว่าความนิยมคะแนนนิยมต่างๆสิ่งที่คุณทักษิณเคยสร้างให้แผ่นดินไทยมาเนี่ยคะแนนนิยมมันจะไหลตีกลับมาหาพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งพรรคก้าวไกลก็เลยเกิดความอิจฉาริษยา แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการฆ่าตัวตายทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเอง ที่ไปปฏิเสธความหวังดีของพรรคเพื่อไทย และก็ไปทำลายไปดิสเครดิต คนในพรรคเพื่อไทย แล้วก็ลามไปถึงดิสเครดิตคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรนะครับ ตอนนี้ไม่ด่าประยุทธ์แล้วมาด่าทักษิณมาโจมตีพรรคเพื่อไทย เพราะอยากมีอำนาจเหมือนกับเขา ซึ่งการมีอำนาจถ้าทำแบบสกปรกแบบนี้ รอไปอีกชาติหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้อำนาจง่ายๆนะครับฝากอาจารย์โชว์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ กดแชร์ให้ ถ้าท่านกดแชร์ให้ก็จะสุดยอดมากเลย วันนี้มาทักทายกันยิ่งเป็นหวัดเล็กน้อยก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันอยากอยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรพิมพ์ลงไป ถ้าเผื่อผมไปเช็คคอมเมนต์ไปอ่านคอมเมนต์เราได้เจอกันแน่ครับ ขอฝาก ในเพจนี้ไว้นะครับใน YouTube ช่องนี้ YouTube อาจารย์โชว์คนเสื้อแดงช่องนี้แหละนะครับเป็นช่องหลักๆนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ